2563 เป็นวันที่ระลึกคล้ายวันสวรรคตกษัตริย์ และรำลึกถึงคุณงามความดีสมเด็จพระนารายณ์มหาราช จังหวัดพะเยาได้ต่อพิธีการนะคะ โดยจะเริ่มจากพิธีกรได้เรียนเชิญ
ถวายความเคารพแถว ตรง
เป็นที่แน่ชัดว่า วันอาทิตย์ที่ 11 กรกฎาคม พุทธศักราชมหาราช และนับถึงปัจจุบันณโอกาสนี้ สมเด็จพระนารายณ์ในสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง พระมหากษัตริย์ผู้ครองกรุงศรีอยุธยา พุทธศักราช 2175 เกิดเห็นเป็นสี่กร สมเด็จพระเจ้าปราสาททองทางนามว่า พระนารายณ์ราชกุมาร เมื่อทรงพระเยาว์ศิลปะวิชาไตรเพท ยุทธศาสตร์และโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกขึ้น เสวยของพระองค์ในด้านต่างๆไว้นานับประการ ทั้งในด้านที่ ทรงปกครองอาณาประชาราษฎร์ ด้วยทศพิธราชธรรม